สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำโปรเจกต์น้องต่ายกันนะครับ อันนี้พันดัสนะครับ พันดัส แล้วก็ อันนี้พัน Netherlands Dwarf นะครับ นี่ครับ Netherlands Dwarf ตัวผู้และตัวเมีย ครับ ส่วนนี้กำลังปี้กันอยู่ครับ นี่โอ้โหเลี้ยงด้วยกันต้องแยกแล้วนะครับ อันนี้ดัฟกับ Netherlands Dwarf นะครับ ต้องแยก นะครับ นี่ สวัสดีครับ นี่มา ตัวนี้ชื่อโอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนอยู่ตรงนี้ อยู่บนนี้ มา ตัวนี้อุ้มได้ครับ อุ้มได้ตัวนี้น่ารักมาก ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  สวัสดีครับ สวัสดีครับที่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่พันดัตพันเดียวกันนะครับ พันดัตพันดัต พันดัตพันดัตนะครับพันดัต ไหนดูสิ ไหนดูสิขยับ โชว์หน้าหน่อย โชว์หน้าหน่อยยิ้มหน่อย เสียงหมูด้วย นี่ครับพันดัต ตืด ไหนไปอยู่กรงนี้สิ เดี๋ยวให้ไปอยู่กรงกับตัวนี้ ไหนดูสิ ลองดู ว่ามันอยู่ได้ไหม นี่ครับอันนี้ตัวเมียอยู่ข้างหน้าตัวผู้อยู่ข้างหลัง นี่ครับ กำลังดมกันอยู่ แสดงว่าไม่ยอมรับกันนะครับ ตัวผู้จะข่มขืน นี่ครับ <laughs> กำลังต้อนอยู่กำลังต้อนอยู่ ตัวผู้กำลังต้อนอยู่ ยอมข้าสักทีเถอะ เจ้ามาเป็นของข้า นี่ครับ นี่ครับ ทำอะไรไม่รู้ครับเขย่า นี่เขย่าเลย นี่พันดัดนะครับ พันดัดพันดัด เดี๋ยวให้อยู่ด้วยกัน นี่ครับพันดัดพันเดียวกัน ตัวเมียยอมสยบแล้วครับนี่ ยอมเป็นของข้าซะโดยดี นี่ครับ ตัวเมียก็นอน นี่พันดับเสียงข้างก็เสียงหมูสวัสดีครับน้องปุ้ย ครับ โอ้โห ให้อยู่ด้วยกันพันเดียวกันผสมด้วยกัน นะครับ อันนี้พันดัด น่าจะ คุ้นกันแล้วทีนี้ ทำอะไรเนี่ย โอ้ทำไมสั่นจังเลย นะครับ กัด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  โอ้ตัวเมียไม่ยอม นี่ครับ นี่พันดัด มาดู เนเธอร์แลนด์ดัฟนะครับ ตัวน้องตัวหนึ่งขาขาดจากที่ขาไปตกหลุมตัวผู้ ตกหลุมแล้วขาดแต่ยังดีที่มีชีวิตรอดมาได้ นะครับ เอามาดูนะครับ นี่ตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้นี่ตัวเมีย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ครับ ตัวเมียมาแล้วเราต้องจับเล่นน้องเขาบ่อยๆนะครับ นี่ตัวเมีย ต้องจับเล่นบ่อยๆให้น้องเขาชินกับเรา นะครับถ้าไม่ค่อยจับจะน้องเขา ไม่คุ้นกับเรา นะครับ สวัสดีครับ นี่พัน ฮอนเรนราฟ เดอะวอฟนะครับ โอ้เยอะมาได้ครับ เต็มจอเลย นะครับ ตัวนั้น ก็พยายามยอมเป็นของข้าเถอะลุกขึ้น กัดแล้วกัดลุกขึ้นอ่ะ ลุกขึ้นอ่ะ กัดขนเลย ตัวเมียไม่ยอม ครับ ตัวนี้น่าจะท้อง ท้องไหม ท้องไหมครับ ไหนดูสิ ไหนดูสินอนดูสิ นอนดูสินอนเฉยๆ นี่ดูเขานี่ ดูเขานะครับเขาทำอะไรกัน วิ่งไล่อะไรกันนะ นี่ วิ่งวิ่ง ตัวผู้พยายามปั้มนะครับ ปั้มได้ไหม นี่ ตัวเมียจะยอมไหม ดูเขานี่เขาดูเป็นพยานนะครับ ดูเป็นพยาน นี่ครับผมชื่อ ฮอลแลนด์ดัฟ เนเธอร์แลนด์ดัฟครับผม นี่ครับ หันตัวผู้อยู่ไหนนี่ตัวผู้ วันนี้จะได้ปั้มหรือเปล่าครับ นี่ มาดู นี่เนเธอร์แลนด์ดวอฟ หรือเนเธอร์แลนด์ดัฟนะครับ นี่เป็นไงครับ ขนไปโดนอะไรมา จะต้องตัดขนซะหน่อย สวัสดีครับ นี่ เดี๋ยวดูเล็บสิ นอนดูเล็บสิ นอนหน่อยนี่ ต้องจับสองมือจับมือเดียวลำบากมาก ขนมันร่วงแล้วจะ อยู่ในช่วงถ่ายขน 3-4 เดือนเขาจะถ่ายขนทีหนึ่งนะครับ ตัวกระต่าย มันเป็นไง ยอมไหม สวัสดีครับ นี่ ตัวน้องเรียกว่าเรียกว่านะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสิ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ นี่ ไปเข้าคอก เข้าคอกดีกว่าครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมเดี๋ยวนี้เลยนี่ ท่าประจำ ดูเล็บดูเล็บสิ ไหนดูเล็บสิ ดูเล็บหน่อยครับเล็บยาวเราต้องตัดนะครับ ไหนดูเล็บยาวไหม เล็บยาวเราต้องตัดครับอยู่เฉยๆนะ นี่ครับนี่น้องต่ายน้องต่าย เนเธอร์แลนด์รับ เนเธอร์แลนด์รับ ดัฟหรือเดอะวอฟนะครับ โหเล็บเขายาวมากเลยนะครับ นี่ต้องตัดแล้ว ต้องตัด เดี๋ยวต้องหากรรไกรมาตัดเล็บแล้ว ไหนดูสิ สวัสดีครับสิ สวัสดีครับ สองตัวนั้นยังไล่กันไม่จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย ทำตานะแบ๊ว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 หน่อย นี่ตัวเมีย ตัวเมียดูตรงจูมันนะครับ ดูสิ เป็นไงบ้างนี่ครับตัวเมียจะเป็นลักษณะอย่างนี้ตัวผู้จะไข่ใหญ่มาก มีไข่เลยนะครับตัวผู้ สวัสดีครับไหนดูสิ สวัสดีครับ นี่โชว์หน้าหน่อย สวัสดีครับโชว์หน้า แม่ยกทั้งหลาย ซื้ออาหารมาฝากด้วยนะครับ อาหารใช้อะไร ฮะคูดิคอมพลีทนะครับ สำหรับกระต่ายตัวคูดินะครับ ผมทานแต่คูนี้ครับแล้วก็หญ้า ทีโมทีหญ้าอัลฟาฟาครับแห้งครับ แม่ยกใจดีช่วยส่งมาให้หน่อยนะครับ ผมกินเยอะมากครับเพราะผมอายุปีหนึ่งแล้วครับ ไหนดูสิ นี่ดูเท้านี่เท้ากระต่ายนะครับ สะอาดมากนะครับ สะอาดกว่าเล็บเจ้าของเขาอีกครับ นี่ดู ออนแม่ยกสิ สวัสดีครับแม่ยกครับ ผมทานคูนี้นะครับ อาหารกระต่ายโตนะครับ นี่แล้วก็หญ้าอัลฟาฟาหญ้าทีโมทีครับ ทีโมทีนะครับ นี่ครับแม่ยกใจดีช่วยส่งมาให้หน่อยครับ ที่ว่าผมกินเยอะมากครับไหน ดูฟันดิ ดูฟันหน่อยดูฟันหน่อย ไหนดูฟันหน่อยอย่าหวง ไปเข้าคอกไป เดี๋ยวจับเข้าคอกก่อน ลง อุ้ย <laughs> ลงเข้าคอก อันนี้ตัวผู้นี่น้องใจแข็งมาก นะครับขาขาดจากการที่ขาเขาตกหลุม ตกซี่นะครับแล้วโดน เสือน้ำมันบาดขาขาดเลย นะครับ แม่ยกทั้งหลายนะครับ ถ้ารักถ้าเอ็นดูช่วยส่งคูนี้มาให้หน่อยนะครับ อ่านคูนี้คอมพลีทครับนี่ อันนี้ เมื่อกี้ อันนี้ดัตนะครับ พันดัต พอดีน้องออกลูกแล้วน้องเลี้ยงลูกไม่เป็นนะครับ สงสัยต่อไปต้อง เลี้ยงให้ นะครับเลี้ยงลูกไม่เป็นไม่ให้นมลูกนะครับสังเกตมา 3-4 วันแล้ว ลูก อยู่ไม่ได้ครับไม่มีอาหารลูกก็เสียชีวิต นะครับ นี่กำลังผสมพันธุ์กันอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับตัวผู้กำลังอ้อนตัวเมียอยู่ นี่ครับ เรามาดูเนเธอร์แลนด์ dwarf แล้ว เรามาดูของจริงครับ นี่นะครับ นี่ครับอันนี้ Holland Lop นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยน้ำหมด สวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำหมด สวัสดีครับ ไหนดูสิ น้ำหมดเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับมองกล้องมองกล้อง สวัสดีครับมองกล้องขึ้นมามองกล้อง มองกล้อง สวัสดีครับ ไหนดูสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาลองจับดูจับได้ไหมตัวนี้ มา ต้องแบมือนะครับเวลาจับกระต่าย ตื้อตรงนี้นะครับ เขาจะให้จับไหม ต้องจับตัวนี้ตัวใหญ่ต้องจับสองมือมือเดียวไม่ไหว นะครับสวัสดีครับ อันนี้ลูกแม่อ้อนนะครับชื่อโอเลี้ยงสวัสดีครับ โอเลี้ยง ขึ้นมาโอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยงขึ้นมา โอเลี้ยง ขึ้นมาขึ้นมา โอเลี้ยง นะ มองกล้องมองกล้อง นี่เดี๋ยวก็จะ ทำข้อให้เขาอย่างดีนะครับนี่ก็อยู่ไปก่อนนะครับ โอเลี้ยง อันนี้ มองกล้องดิ อันนี้นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ มามองกล้อง สวัสดีครับดิสวัสดีครับนี่ มาขึ้นมา สวัสดีครับนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่นะครับสวัสดีครับ อันนี้ Holland Lop นะครับนี่ ตัวใหญ่ นี่นะครับ ต้องจับสองมือจับมือเดียวไม่ได้ เขาแรงเยอะนะครับเขาจะถีบ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แม่ยกใจดีส่งคูนี้คอมพิวมาให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับผมชอบคูนี้คอมพิวมากเลยครับ ยาทิโมที่ยาวฟอฟ้าครับ นี่ครับสวัสดีครับ นี่ตึ๊ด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  สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลองให้อาหารกันนะครับ ให้นิดหน่อย นะครับกระต่ายกินว่าไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ ขันอยู่ไหน กระต่ายกินไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับวันหนึ่ง กินประมาณแค่ หยิบ ตึ๊ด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  เปิดให้อาหารก่อน ให้ประมาณนี้นะครับ ชอบมากเลยกุ๊บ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 คูนี้นะครับ อาหารเราใช้คูนี้ นี่เลี้ยงเป็นคู่ได้นะครับ มาแล้วครับ อาหารมาแล้ว อันนี้จะไม่ค่อยขี้อาย มา อ้าว ให้กินอาหารด้วยกันเลย นะครับอันนี้ก็ได้นะ คูนี้ อร่อยเชียว นี่นะครับ ตอนไปไม่เห็นเลย <laughs> มันอยู่ข้างบนต้องขึ้นมา นี่ครับนี่เลี้ยงมาประสบการณ์ก็เลี้ยงเยอะมากครับ นี่ ฟ้าร้องก็จะน้องตกใจง่ายนะครับเซนซิทีฟ น้องก็จะ ฟ้าร้องก็จะทำให้น้องเสียชีวิตได้ง่าย นี่ครับนี่พันดัดนะครับ พันดัด เพราะว่าเดี๋ยวจะทำคอกโชว์นะครับให้ ลูกค้าเข้ามาเล่นได้นะครับ นี่พันดัดกินได้ทั้งวัน นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะ พยายามยอมเป็นของข้าสักทีเถอะเจ้า นี่ เจ้า ถึงข้าไม่หล่อข้าก็ลมดีนะเจ้าข้าลมเป็นต่อ นี่อันนี้ ให้อยู่ด้วยกันนะครับ พันดัดพันเดียวกันผสมกันนะครับจะดีครับ ให้น้องเขาคุ้นกันก่อนสักพักนึง นะครับ นี่ครับพันดัดไปดูฮอลแลนด์ล็อบ ฮอลแลนด์ล็อบ เป็นสายพันธุ์ขี้อ้อนนะครับ ไม่ค่อยซนนะครับ นี่ครับคูดิ แม่ยกสามารถส่งมาให้ได้นะครับ นี่ครับเนเจอร์คูดิคอมพิว นะครับอันนี้นะครับ ทานแล้วก็หญ้าทีโมที่หญ้าอัลฟาฟานะครับ อ้อนไม่ยกก่อน นะครับนี่ครับอุ้ยอะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ อะไรอะไรอะไร อาหารมาแล้วอาหารมาแล้วอาหารมาแล้วมองดิมองดิ ดูดูดูเอาอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหหิวมากเลยนะครับ บอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเทให้ เทให้เทให้ ไม่ยอมเลยครับจานชาม ดูครับดู ไม่สนใจเลยได้ของกินแล้ว นี่อร่อยไหมครับ กรุบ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 มาดูตัวนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไหนสวัสดีดิ สวัสดีครับ มา เดี๋ยวอาหารให้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมา กิน ขออาหารขออาหารอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ ใช่ไหมดูตัวนี้ อร่อยมากเลยครับ กลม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  ทานคูนี้นะครับ ให้วันเช้าหยิบมือเย็นหยิบมือก็พอ กุบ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 อันนี้ฮอลแลนด์บล็อกนะครับผม เดี๋ยวทำ คอกเสร็จดีๆนะครับก็จะทำซุ้มให้เขา แล้วก็ลูกค้าสามารถเข้ามาเล่นได้ด้วยนะครับ นี่เข้ามาเล่นได้ตอนนี้ก็ ค่อยๆทำไปก่อนนะครับผม กรุบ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 อร่อยมากเลย นะครับเดี๋ยวทำซุ้มให้เขาดีๆนะครับ กรุบกรุบกรุบ อร่อยไหมครับ นี่ อันนี้น้อง นมชมพูนะครับอันนั้นโอเลี้ยง อันนี้ลูกแม่อ้อมนะครับ ว่าไงครับ มันมีอีกสองตัวนะครับหลุดแล้ว พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยสน ขี้เล่น นะครับสงบเสงี่ยมนะครับ โอ้ปุ๊บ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 นะครับ อร่อยไหมครับ ต้องอุ้มการเล่นเขานะครับเขาจะได้คุ้นชินกับเรา ครับเวลาเลี้ยง กุ๊บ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  อร่อยมากเลยกุ๊บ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  นะครับแม่ยกนะครับ แม่ยกใจดีซื้อคู่นี้ มาให้ผมหน่อยครับนี่ เนเจอร์คู่นี้นะครับ กระต่ายโต นะครับชอบมากหญ้าอัลฟาฟาหญ้าทีโมธี นะครับ เดี๋ยวจะทำซุ้มแล้วก็ ให้เพื่อนๆเอาหญ้าให้ เอาอาหารให้ใช่ไหมครับกินทั้งวัน กินทั้งวันได้เลยครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ นี่นะครับกรุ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 บ นี่อร่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มา นี่ครับเนเจอร์คูนินะครับ กระต่ายโตนะครับใช้ยี่ห้อนี้นะครับก็ ให้กินไม่เยอะครับ นี่ครับ ให้กินไม่เยอะเพราะว่ากระต่ายโตแล้ว นะครับ ก็กระต่ายขังอยู่อย่างนี้มันไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับถ้ากินเยอะมันอ้วน ครับข้างล่างก็เป็นหญ้าทีโมทีนะครับดูใบดอกนะครับทีโมทีนะครับ ก็มีหญ้าอัลฟาฟาสำหรับกระต่าย1 เดือนถึง6 เดือน ทีโมที6 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผสมกัน เดี๋ยวจะทำคอกอนุบาลกระต่ายนะครับ ว่าเวลาออกแล้วแม่มันไม่ค่อยเลี้ยงแม่มือใหม่ ไม่เลี้ยงลูก ครับไม่เลี้ยงลูกทำให้ลูกตายนะครับไม่ให้นมลูกนะครับ นี่ถ้าใครไปจับไม่ได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ นี่อันนี้ Netherlands Dwarf หรือ Netherlands Dwarf นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ Netherlands Dwarf เป็นกระต่ายไม่ใช่กระต่ายแคระนะครับ เขาประมาณนี้8 ขีด น้ำหนักนะครับ สวัสดีครับน้องพรนี่นะครับ Netherlands Dwarf หรือ Netherlands Dwarf ส่วนนี้นะครับปั้มกันยังไม่เสร็จนะครับ ยอมเป็นของข้าเถิด เจ้านี่ครับนี่ลองให้ผสม นี่ครับนี่ นี่ครับ ตัวผู้อยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ ตัวผู้อยู่ด้วยกัน ชนกันนะครับตัวหนึ่งชนหัวแตกไปหาหมอมาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ตอนนี้อยู่สบายมีความสุขมากนะครับ นี่คือท่านอนที่กระต่ายสุขภาพดีนะครับต้องนอนเหยียดขาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ดูขี้มันนะครับขี้ กลมๆเป็นก้อนดีนะครับอันนั้นกระต่ายสุขภาพดีนะครับ ถ้าขี้ เหลวนี่โหเตรียมนี่ครับถ้านอนอย่างนี้เหยียดขาอย่างนี้ครับคือกระต่ายสุขภาพดีครับท้องไม่อืดนะครับ กระต่ายเป็นกระต่ายกระเพาะเดียวนะครับ เป็นสัตว์ เบบี้ตัวน้อยเบบี้ตัวน้อย ไปดาวแล้วครับเพราะว่า คุณแม่ไม่เลี้ยงเบบี้ตัวน้อยคุณแม่ไม่ให้นม คุณแม่มือใหม่ เดี๋ยวต่อไป มนข้อต้องทำอนุบาลเอง ยังไม่ตายหมดโอ้โห บอสไม่ขึ้นมาดูนี่ ลูกบอสเหลือ2 ตัวอีก2 ตัวหนีออกจากคอกเข้าป่าไปแล้ว เดี๋ยวเอาลูกให้ดูลูกบอสอ้อมนะครับ นี่นะครับลูกบอสอ้อมโอเลี้ยง นี่ครับถ้ากระต่ายสุขภาพดีนี่ครับโอเลี้ยง มองหน้าสิโอเลี้ยง ทักทายแม่อ้อมสิโอเลี้ยง โอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยง เดี๋ยวเอาน้ำให้โอเลี้ยงก่อนโอเลี้ยง อาหารหมดแล้วครับแม่อ้อมครับ โอเลี้ยงนี่ นี่ นี่ อันนี้อะไรชาเขียว สวัสดีครับ กลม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 นะครับ นี่ครับถ้าขี้กระต่ายสุขภาพดีจะเป็นอย่างนี้นะครับจะกลมๆอย่างนี้ กระต่ายเราไปทำปุ๋ยได้นะครับขี้มัน นี่สวัสดีครับสวัสดีครับมองหน้าสิ สวัสดีแม่อ้อมอย่างสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ อีกสองตัว หนีออกจากคอก อย่างนะ กระต่ายน้อยแม่มันบ่เลี้ยง <laughs> แม่มันบ่น้องไม่กิน สงสัยต้องอนุบาลให้ สงสัยต้องไปต้องอนุบาลเลี้ยงเอง แม่นครับ แม่นครับผมบ๊อบเปีย นี่ครับสวัสดีครับ อันนี้พันดัตนะครับเมื่อกี้พัน ฮอลแลนด์ล็อบนะครับหูตก นี่ครับยอมเป็นของข้าสักทีเถอะเจ้านี่ครับ ทำไมสัญลักษณ์เพย์บอยต้องเป็นรูปกระต่ายนะครับเพราะว่ากระต่ายมัน ผสมพันธุ์กันได้ตลอดเวลานะครับ ผสมพันธุ์กันจนน็อกเลยนะครับ ตัวผู้น็อกเลยนะครับนี่ ข้างหน้าคือตัวเมียข้างหลังคือตัวผู้ดันก้นตัวเมียอยู่ยอมฆ่าซะเถิดยกก้นให้ข้าทีกัดเลย ดูนะครับกัดเลยยกให้ข้าเถิดนี่ ไม่ยอมไม่ยอม นี่ ข้าจะไม่ยอมเป็นของเจ้านี่ นี่ครับ นี่เห็นไหมไม่ยอมนะครับ นี่พยายามต้อนอยู่ สวัสดีครับนี่ กินดีกว่าไม่ไหวแล้ว นี่ครับนี่ นี่ครับนี่สวัสดีครับ นี่ดมกันอยู่ทำความรู้จักกันว่ายังไงนะครับ จะยอมกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ แต่อันนี้เขาเป็นคู่กันครับตัวเมียกับตัวผู้นะครับ อันนี้ Netherlands Dwarf Netherlands Dwarf นะครับ นี่ครับ ให้ดู ตัวผู้ก็อยากผสม แต่ตัวเมียยังไม่ให้ นี่ครับก็ทำความสะอาดนะครับ นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่ลูก นี่ครับกระต่ายสุขภาพดีจะนอนเหยียดขาอย่างนี้นะครับ นี่คือกระต่ายสุขภาพดีครับท้องไม่อืดท้องไม่อะไรนะครับ ตอนนี้เขาปรับสภาพอากาศกระต่ายไม่ชอบอากาศร้อนนะครับผม นี่ครับเขาจะเหยียดขาอย่างนี้เห็นไหม นี่นะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยครับ